มาดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของการรีวิว
อืม
อ่า
ยุคนี้มันต้องช่วยกันทำมาหากินค่ะ
ถูกค่ะ
ฉันจะพาไปดูพี่ชายของดิฉันนะคะ
ใครคะ
ช่วยแบบว่าชาวบ้านทำมาหากินคุณผู้ชม
อืม
เออ
รีวิวออกอากาศไปเลย นั่นก็คือพิธีกรสุดฮอตของเราพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
ว้าว กินทุกอย่างพี่หนุ่มอ่ะ
นั่นดิออกทีวีอ่ะ
เป็นไวรัลฮิตมากจริงๆนะคะ ซึ่งพี่หนุ่มของเรานะคะ ได้โพสต์ภาพตัวเองนะคะ เป็นการรวบรวมรีวิวการรับประทานทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้
ใช่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากบัตรอัจฉริยะนะคะขนมกระทงที่ให้ปลากินยังไม่พอ
เออ อ๋อ
ดินพญานาคตอนนั้นเป็นข่าวนางก็กินโชว์ไปเลยนะ
อืม
เออ
คะ
โอ้ย
เออ
รวมไปถึงกุ้งเนี่ยกุ้งนี่ทีเด็ดมากจากตลาดต่างๆ ตอนนั้นก็มีข่าวว่ากุ้งแบบไม่สามารถทานได้ไง
อ๋อจนพ่อค้า
อ่
โอ
กุ้งเขาบอก
า
้
ว่าจะให้พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยกินฟรีไป
กินฟรีหนึ่งปีเลย
กินฟรี
เลยปีหนึ่ง
นะคะนี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ
โอ้โห
รีวิวรีวิวที่มันสุดยอดจริง ๆนะคะเพราะว่ามันเข้าถึงชาวบ้านแล้วที่สำคัญ
อ๋อ ใช่
เออ
มันได้ช่วยคนทำมาหากินด้วย
ใช่
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่พี่หนุ่มรีวิวเนี่ยมันผ่านการปรุงมาแล้วมันสุกแล้วแล้วมัน
เออค่ะ อืม ใช่
อ๋อ
ปลอดภัยแล้ว
เออก็
อืม
เออ
ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันที่ช่วยให้ยืนยันนะให้ชาวบ้านเนี่ยเขามั่นใจ
ค่ะ
ใช
จริงๆเวลาจะกิน่อะไรไม่
อ๋อ
อืม
เป็นไรเดี๋ยวเราทดลองให้พี่หนุ่มมาส่งให้พี่หนุ่มไปกินก่อน
ใช่อืมแต่แกกิน
เออนะ
แกกินอร่อยจริง เวลาออก
ใช่
เออ
ทีวีอ่ะเออ
ดูภาพดิ
มีเทปที่แกกินกุ้งอ่ะวันนั้นดูอยู่หูอยาก
ค่ะ อืม
สั่งเลยไหม
กินกุ้งสั่งเลย
แต่แกบอกว่าอย่างหนึ่งที่แกไม่กินนะ
เออ
อะไรคะ
คือ
กินไม่ได้เลย
คือ
มดดำ
ไว้
ว้าย
เดี๋ยวมันจะต่อยเดี๋ยวมันจะกัด อันนี้เขาแซวกันเล่นเอ
โอ้ ยคุณก็พูดกันไปอ้าวคุณผู้ชม
อ หยอกหยอก
ต่อกันที่อีกหนึ่งคนไหมคนนี้ก็รีวิวรีวิวเนี่ยได้แบบว่าสุด
ค่ะ อืม
ใครอะเรือนอุ๊ย
ยอดสุดติ่งไปเลยเอา
อุ๊ย
เดี๋ยวก่อนนะนักแสดงหญิงหรือเปล่าคะเนี่ยคุณ
มีอะไรที่แน็กไม่รีวิวบ้างดีกว่าเรือน
ตายแล้ว
อุ๊ยผม
บอก
เธอฉันเพิ่งเห็นว่าผมเขาสวยขนาดนี้เออ
ใช่ผมก็สวยกว่าเราอีกพี่แจ๊ค
เออนะ
เออ
คืออันนี้อะไรรู้ไหมเขารีวิว
ค่ะ
อ่า
อาหารสุนัข
ทุกสิ่งบนโลกอะเหรอ
ฮะ
เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
ที่คุณเข้าใจมาทั้งหมดเมื่อกี้ที่ดูเมื่อกี้รีวิวอาหารสุนัขนะ
นึกว่าแชมพูครีมนวดผมครีมบำรุงผมอะไรงี้
เออ
ใครๆก็คิดแบบเธอแต่ด้วยความแน็กไงมีตัวหลอกนิดนึงคิดว่าโฆษณาผมไม่จ้ะโฆษณา
เออ
พริ้ว
อาหารสุนัขคุณผู้ชมค่ะเอิ
เล ศ
อเป็นแบบขำๆกันไปคุณผู้ชมแล้วก็อีกมากมายที่เขาได้มีการรีวิวกัน
ค่ะ
การรีวิวแต่ละครั้งนะเจ้าตัวนี้มีน้องอาเธอร์มาด้วย
อ่า
แบบนี้น่ารักจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้น
ไม่ใช่แค่อาเธอร์
นั่นโฟกัสใช่ไหมน่ะ
ๆเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
รับบทอะไรอ่ะ
ขออภัยเมื่อกี้ฉันมองข้ามไปทาหน้าดำขนาดนี้ฉันมองไม่ออกว่าเป็นโฟกัส
เออ แล้วโอ้โ
เก่งมากคุณแจ๊ก
แล้วนี่คืออะไร
ห
กะลีน
อ่ะ
ไม่
รีวิวรถขายของมือสองอะไรอย่างนี้เห
ไม่ แน็
เออ
รอ
กแน็กใส่กางเกงสั้นไปลูก เมื่อกี้
อยากรู้ไหมว่ารีวิวอะไรเดี๋ยวไปชมคลิปดีกว่าเอาไป
หลุดโฟกัสไปแล้วเนี่ย
อ่า
เออ
ค่ะ
นี่เรียกว่ารวบรวมทีเด็ดมาให้ดูนะคะ
แหม
เขา
ใช
ใช่น่า
เป็นเ
่
รัก
จ้าพ่อรีวิวจริงๆคนนี้
เอ
เออ
เออ
อรีวิวได้ทุกอย่างสามารถทุกสิ่งนะคุณผู้ชมนะ
นะคะ
ค่ะ
อ่ะยังไม่หมดค่ะยังมีนักรีวิวอีกหนึ่งค่ะแต่เขามาสอง
เอาเหรอ
สายฟ้าพายุเต้าอ้วงของพวกเรานั่นเองนะคะนี่ต้องบอกเลยนะว่า
โอ้ย เต้ากินอะไรอ่ะ
ลูกไม้หล่นใต้ต้นตุ๊บ เลยคือรี
จริง
อ๋อ
วงรีวิวอะไรได้น่ากินมากอย่างเช่นนมเป็นต้น
น้องสายน่ารัก
ใช
เออ
คือน้องเนี่ยเป็นพรี
่
อุ๊ยพาย
เซนเตอร์ของนมยี่ห้อุนี้เวลาดื่มนมก็จะได้ feel ประมาณนี้ค่ะ
เออ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วก็เอออยากจะซื้อนมให้ลูกกินตาม
แต่ก่อนมีการรีวิวเนี่ยคุณแม่เขาก็มีการปลุกใจลูกชายเขาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช
เออ่
อ้าวทำการแสดงแบบนี้
เอออะอยากรู้ไหมว่าเป็นยังไงให้ไปดูภาพพร้อมกันค่ะ
ค่ะ อืม
โอ้โหขนาดนั้นเลยยุ ยุไปไหน
โอ้น่ารักมากเ
ใช่
โอ
ล้
อืม
ที่สุดนะ
ยรีวิวได้ทุกอย่างโดยเฉพาะรีวิวข้าวเหนียวโดยเฉพาะรีวิวอะไรนะไส้กรอก
อื ม
เออ
อาหารตางๆโดยเฉพาะพายุโต๊ะว่องของ
รีวิวอาหาร่อีสานเนี่ยชอบมากเลยใช่ไหม อ๋อ
อืม
เราคือกินได้ทุกอย่างแล้วกินได้อย่าง
กินเก่งมาก
เออ
อร่อยอร่อยพี่ป้าน้าอาเห็นแล้วก็อุ๊ยอยากกินตามอ่ะอยากไป
อืม ค่ะ
อ๋อ
อืม
บ้านครัวยายหนิงจังเลยอ่ะเขากินอะไรก็อยากจะกินแบบนั้น
โอ้ ใช่คุณผู้ชมค่ะอ่ะนะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าพักกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินตามบ้านพายุกันบ้างดีกว่านะคะ
อืม